สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อนบอกให้ลองทำพอดแคสต์นะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของ Tentacle ศาสตร์แห่งรยางค์นั่นเองนะครับผมโดยก่อนหน้านี้ครับผมเคยคุยถึงเรื่องนี้แหละ แล้วก็เลยพอไปหาข้อมูลด้วยว่าเอ๊ะแล้ว Tentacle พวกอะไรอย่างนี้เนี่ยเคยมีคนทำข้อมูลอะไรยังไงกันเอาไว้ไหม แล้วก็ไปสะดุดกับบทความหนึ่งเข้าครับ ซึ่งเป็นบทความใน The Matter และพอหลังจากที่เห็นชื่อของผู้เขียนบทความนั้น ก็ตระหนักได้ว่า อ้าว นี่มันคุณอัพนี่หว่า ดังนั้นครับก็เลยชวนมาคุยกันนะครับกับท่านแรก แขกของเรานั่นก็คือคุณอัพหรือว่าคุณแมวดำจากเพจอ่านดูอย่าง แล้วก็เป็นนักเขียนให้กับเพจจำนวนมากเลยนะครับ สวัสดีครับคุณอัพ
สวัสดีครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับในเมื่อพูดถึงปลาหมึกแล้วเนี่ยพูดกันตามตรงเลยคือต้นกำเนิดครับที่งานอาร์ตเหล่านี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะศิลปินท่านหนึ่ง ดังนั้นผมก็เลยเชิญมานะครับ แขกรับเชิญอีกท่านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของศิลปินท่านนั้นนะครับผมนั่นก็คือแอดบอลบอลจากเจปังเจแปนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บอกเลยว่าหัวข้อนี้คือถ้าผมไม่โผล่มามันต้องมีคนถามเว้ยโดยเฉพาะอาจจะต้องมีคนมาทวงถามกับทางเพจผมด้วยซ้ำว่าเฮ้ยทำไมพูดถึงหัวข้อนี้แล้วไม่มีตัวผมโผล่มา
แต่ว่าโอเคเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Tentacle กัน เพราะว่าส่วนใหญ่เองเนี่ยจะเห็นกันได้ว่าส่วนของ Tentacle นะครับนอกจากที่ถูกนำมาปรับใช้ในฝั่งของ
อืม
งานศิลปะหรือว่าสื่อประเภทท่านผู้เจริญแล้วอย่างการให้ศีลให้พรกันนะครับ ก็เรามักจะเห็นกันตามสื่อต่างๆที่เป็น pop culture ด้วย อย่างเรื่องภาพที่ผมเอามาแปะนี่ก็ชินเกคิโนโซมานะครับการที่มีการนำเสนอแนวนี้ขึ้นมา หรือแม้กระทั่งงานอย่างฝั่งของทางเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษเองเนี่ยเราก็จะเห็นอะไรเถือกๆนี้อยู่แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะมากันแบบว่าสื่อ
อืมอืม
mass mass นิดนึงก็จะเป็นอย่างฝั่งของทาง Sword Art Online ก็จะมีอยู่หลายฉากอยู่เหมือนกันที่เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีการหยิบ Tentacle เนี่ยเข้ามาเล่นกันอยู่ในส่วนนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งไอ้กระแสเนี้ยมันไม่ได้มีแค่อยู่ ฝั่งของญี่ปุ่นอย่างเดียว มันกลายมาเป็นฝั่งของทางนั่นด้วยเช่นเดียวกันครับกับการนำเสนอในโลกตะวันตกด้วย
อืม
ซึ่งโอเคมันก็ไม่ได้จงใจไปเบอร์นั้นแหละ แต่ว่าหลังจากที่เห็นปุ๊บเขาก็รู้แหละว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรนะฮะ แต่ในมุมกลับกันครับคำถามคือ เฮ้ย แล้ว Tentacle มันเริ่มได้ยังไงวะ มันเริ่มต้นได้ยังไง
อืม
อันนี้เราอาจจะต้องย้อนไปสักประมาณ2ศตวรรษที่แล้ว ที่ประเทศญี่ปุ่นมันจะมีงานภาพที่ถูกเรียกว่างานแนวชูกะ อันนี้ผมอ่านออกเสียงถูกปะวะ
ชุนกะครับผม
ชุนกะนะ
ชุน อ่ะผมอธิบายความหมายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับคำว่าชุงกะเนี่ยถ้าดูตัวคันจิมันเลยมันจะเป็นคันจิสองตัวครับซึ่งตัวหน้าเนี่ยจะเป็นตัวฮารุที่แปลว่าฤดูใบไม้ผลิต
อืม ครับ
ัวที่สองตัวกะเนี่ยก็คือตัวภาพรูปภาพถ้าดูแค่ตัวคันจิเฉยๆเราอาจจะนึกว่าเอ้ยมันรูปฤดูใบไม้ผลิมันอะไรยังไง คือ <coughs> คำภาษาญี่ปุ่นเนี่ยบางทีมันแปลตรงๆแปลแบบเป็นคำๆซะทีเดียวไม่ได้คำคำหนึ่งเนี่ยบางทีมันมีความหมาย
อ๋อ
secondary meaning ของมันอยู่ผสมอยู่ในนั้น
ครับ
ซึ่งตัวชุนหรือตัวฮารุที่แปลว่าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยในความหมายรองของมันเนี่ยมันหมายความได้ถึงวัยเจริญพันธุ์ได้ด้วยวัยเจริญพันธุ์หรือแบบว่าคนหนุ่มสาวที่มันมีความหมายสองแง่สองง่ามหน่อยนะฮะยังไงต้องขออภัยด้วยก็คือมันเขาหมายถึงว่าคนหนุ่มสาวที่อยู่ในวัยที่พร้อมจะมีเรื่องของเพศสัมพันธ์ซึ่งภาพชุงกะเนี่ยมันก็เลยหมายถึงว่าภาพที่แบบว่าสื่อไปใน feeling ดังกล่าวอืม
ซึ่งโอเคแหละมันกลายเป็นว่ามันก็จะมีภาพแนวนี้อยู่ซึ่งไปหาข้อมูลมาระดับหนึ่งเหมือนว่าบางยุคสมัยก็มองว่าภาพงานศิลปะเหล่านี้เนี่ยเป็นงานภาพที่ค่อนข้างที่จะเหมือนเอาไว้ประดับบ้านแล้วก็ไม่ดูไม่เคอะเขินแล้วก็บางส่วนคือเหมือนเอาไว้สำหรับนั่นด้วยอะครับเหมือนเป็นภาพมงคลน่ะ
อืม อืม
แล้วเมื่อพูดถึงภาพงานศิลปะในของญี่ปุ่นนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องนึกถึงนั่นก็คือภาพที่เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ดังที่สุดละกันนั่นก็คือ งาน The Great Wave ของโฮกุไซ
ภาพนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นภาพที่แทบจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของตัวแทนประเทศญี่ปุ่นก็ว่าได้
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าภาพนี้ไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ทุกคนจะเห็นปุ๊บแล้วจะรู้สึกได้เลยว่าแม่งเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นแน่ๆแล้วอีกประเภทหนึ่งที่เขาค่อนข้างแบบว่าสร้างชื่อเสียงแล้วก็โดดเด่นจากมันได้เหมือนกันไม่แพ้กับพวกภาพคลื่นหรือวิวภูเขาไฟฟูจิเนี่ยก็คือภาพชุงกะ
ซึ่งหนึ่งในงานที่เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงให้กับทางโฮกุไซจนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือภาพที่มีชื่อว่า
อืม
The Dream of Fisherman Wife ในปี 1814 นะครับ
อันนี้ต้องเสริมนิดนึงว่าภาพ The Dream of Fisherman's Wife เนี่ยเป็นชื่อที่ฝรั่งตั้งขึ้นหลังจากภาพนี้เผยแพร่ไปในโลกตะวันตกแล้วนะ
ครับ
คือชื่อเดิมของภาพนี้มันชื่อภาพว่าทาโกะโตะอามะทาโกะก็คือปลาหมึกหมายถึงประเภทปลาหมึกยักษ์นะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็อามะเนี่ยจะประมาณว่าพวกสาวชาวประมง ผู้หญิงที่เขาประกอบอาชีพงมหอยใต้ทะเลนึกออกไหมฮะ
อ่าครับ
แล้วก็ ไม่กี่สิบปีหลังจากที่มันถูกเผยแพร่ออกไปนะฮะในยุโรปเนี่ยเขามีเหมือนกับประมาณเป็นเอ็กซ์โปผมจำชื่องานเป๊ะๆไม่ได้นะแต่มันประมาณเอ็กซ์โปโชว์ของแปลกจากตะวันออกก็คือเหมือนกับมีแบบ
ครับ
pavilion ของผลงานศิลปะญี่ปุ่นอยู่ณตรงนั้น
อืม ครับ
ซึ่งงานตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นครั้งสำคัญที่ทำให้แบบว่าชาวยุโรปในตอนนั้นที่ไปเยือนงานเอ็กซ์โปนั้นน่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยญี่ปุ่นแม่งมีอะไรแบบนี้ด้วย
ครับ
ภาพเขียนพวกเหล่านี้ทั้งแบบภาพลามกเอยทั้งไอ้ภาพคลื่นเหล่านั้นหรือภาพ ศิลปะญี่ปุ่นอื่นๆก็แล้วแต่
ครับ
มันก็เลยแพร่หลายไปตอนนั้นเยอะมากนะฮะ
อืม
แล้วก็เลยเป็นที่มาของจิตรกรในตะวันตกหลายๆคนที่เป็นเข้าสู่ยุค Impressionism อะฮะ
ครับ
ที่เขาจะได้รับแรงบันดาลใจจากพวกภาพเขียนญี่ปุ่นเหล่านี้มาเยอะ
อ่ะโอเคถือว่าเราก็เป็นข้อมูลเสริมละกันแต่ว่าเรื่องของตัวผลงานเนี้ยครับผมกับผลงานที่มีชื่อว่า ทาโกโตะอะไรนะ
โตะอามะอามะอามะ
ทาโกโตะอามานะ
ทาโกะโตะอามะ
โอเค
ครับผม
มันก็คือทำให้เราเห็นได้ว่า ผลงานชิ้นเนี้ยมันก็คือเหมือนกับแฝงอยู่ในวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมานานมากแล้วล่ะแต่เรื่องการ implement เอามาใช้ ในเชิงการนำเสนอในสื่อยุคใหม่อันนี้ผมว่าต้องไปถามคุณอัพแล้วล่ะเพราะว่าข้อที่ผมตกใจมันมีข้อหนึ่งที่น่าตกใจมากๆแล้วผมไม่แน่ใจว่าการที่ผมเอารูปนี้โชว์ขึ้นมาเนี่ย จะทำให้กูโดนแบนหรือเปล่าแต่ว่ามันก็ไม่เห็นอะไรเลยมันเป็นเงาหมดเลยนะมันคือภาพนี้ครับตอนแรกอะถ้าเกิดว่าคุณไปหาข้อมูลตามที่อื่นเนี่ยเขาก็จะบอกกันว่าอ๋อมันช่วงประมาณปี
เห็นละเห็นละเห็นละ อืม
80 90 กันประมาณนี้ใช่ไหมที่
อืม
สไตล์เนี้ยมันเริ่มมาแต่ถ้าเกิดว่าคุณอัพจากที่คุณอัพเนี่ยนับไปย้อนดูดีๆปรากฏว่า
ครับ อืม
ผลงานชุดแรกๆมาจากชายคนนี้ครับ
อืม
อาจารย์เทสึกะโอซามุที่เรียกได้ว่าเป็นบิดาแห่งการ์ตูนญี่ปุ่นทั้งปวงแกเคยเขียนมาทุกแนวแล้วล่ะไซไฟก็มีแฟนตาซีก็มีแนวอาชีพก็มีปีคุณหมออย่างแบ็คแจ็คมีการ์ตูนทุกแนวเลยและนี่เป็นผลงานจากอาจารย์เทสึกะโอซามุที่ชื่อว่า
อืม อืม
The Returnee หรือว่าผู้กลับมาซึ่งจริงๆแล้วอย่างเทสึกะโอซามุเองอาจารย์ท่านก็งานแนวที่เรียกได้ว่าเป็นสำหรับผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมบางทีเราจะไปจำกันแต่แบบอะตอมแมนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่ครับจริงๆคือในภาพลักษณ์ของคนไทยอ่ะจะจำอาจารย์เทศกาลโอซามุในงานค่อนข้างจะเป็นแบบ safe ต่อเด็กเสริมสร้างความฝันและจินตนาการ
แมส ต่อเด็ก
อืม
แต่จริงๆจริงๆอาจารย์เทสึกะคือไอ้ที่แกได้ฉายาประว่าเป็นบิดาของมังงะ
ๆอืม
รุ่นร่วมสมัยหรือว่าปรมาจารย์ของมังงะมันไม่ได้ได้เพราะว่าแกเป็นคนทำให้
อืม
mass หรอกครับเพราะแกเขียนหลากหลาย
ครับ อืม
คราวนี้วนมาที่ตัวเรื่อง Returnee ซีนนี้จริงๆมันโผล่มาแค่ซีนเดียวครับหลักๆเรื่องมันคือเหมือนเป็นงานไซไฟที่ตอนนั้นก็เป็นเทรนด์แล้วแหละว่าญี่ปุ่นเริ่มรับแนวคิดจากนิยายไซไฟจากประเทศอื่น
อืม
อ่า
Returnee ก็มี อะไรสักอย่างกลับมาจากการทดลองแล้วก็เป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่มีหนวดเหมือนเข้ามาพยายามทำร้ายก็จะโดนก็จะมีแบบตัวละครก็จะใส่ชุดอวกาศและไล่ยิงกันแล้วก็
อืม
อืม
ค่อยมาที่ซีนที่ภาพแคปมานี้
ครับ
อืม
ซึ่งก็แบบเอ๊ะ
เอ๊ะ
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 อย่างนี้เลยเหรอ
นี่คืออาจารย์เทสึกะโอซามุแกเป็นคนที่ Invent แม่งทุกอย่างเลยเหรอ
ซึ่งจะใช้คำว่า invent ทุกอย่างก็คงใช้คำนั้นไม่ถูกเท่าไหร่อย่างที่บอกว่าชุงกะมันยังอยู่อะครับมันโดนลดบทบาทลงโดนเซ็นเซอร์ลงแต่มันยังอยู่ในสังคม
ครับ
อืม
ญี่ปุ่นมันอยู่ในสังคมโลก
อ่าฮะ
อันนี้ก็เหมือนเป็น interpret มากกว่าว่าตีความมาว่าถ้ามันมีหนวดแต่เป็นต่างดาวก็ยังเกิดเหตุอย่างนี้ได้นะ
อืม ครับ
หลังจากนั้นมันก็จะมีความหมิ่นเหม่ในเชิง การทำมังงะหรือการทำ pop culture soft power ทั้งหลายเนี่ยครับ
ครับ
และ รัฐบาลญี่ปุ่นก็อยากเซ็นเซอร์
อืม
ไม่อันเป็นการเซ็นเซอร์เขาว่ามีเหตุผลหลายอย่างคืออาจจะทั้งเรื่อง conservative ของคนญี่ปุ่นที่ keep กันมาตั้งแต่สมัยโตกุกาวะเองแล้วไล่เรียงมาก็ปรับตามยุคขึ้นก็จริงแต่ก็ยังพยายามให้อยู่ในวงในมากขึ้น
อืม
ครับ
ในสไตล์สังคมญี่ปุ่น
อืม
รวมถึงว่า
อืม
ภาวะหลังแพ้สงครามหรือตั้งแต่การค้าขายกับญี่ปุ่นเริ่มขึ้นมากขึ้น
อืม
อืม
เริ่มเกรงใจประเทศอื่น
อ่
ผมอาจจะใช้คำ
อืม
าฮะ
จริงๆคล้ายๆที่บ้านเราก็เคยว่าบ้านเราคนไทยเองก็เคยไม่ใส่เสื้อไม่นิยมเสื้อใส่แค่นุ่งล่างแต่ว่าเมื่อวัฒนธรรมตะวันตกมามากขึ้นก็พยายาม
อืม
modernization ตัวเองโดยการที่ว่าเฮ้ยคุณตัวให้เหมือน โลกภายนอกอันซีวิไลซ์ญี่ปุ่นเองก็มี moment เนี้ยครับไอ้การเซ็นเซอร์มันเลยเกิดขึ้น
ผมว่าภาพนี้คนก็น่าจะเคยเห็นกันเนาะ
ซึ่ง
เป็นภาพการเซ็นเซอร์ในรูปแบบต่างๆ ของสื่อญี่ปุ่น เออซึ่ง
ก็
อันนี้ขอเสริมจากคุณเอิญนิดนึง
ครับ
ได้ครับ
คือจริงๆแล้วอะนะญี่ปุ่นนะตอนนี้เขายังถือว่า เขามีกฎหมายการห้ามสื่อลามกอยู่แต่ว่าการเซ็นเซอร์ด้วยสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เหมือนกับว่าเอาพูดตรงๆนะคือทำให้อวัยวะต้องห้ามเหล่านี้มันถูก
ครับ
บิดเบือนรูปลักษณ์ของมันไปด้วยเส้นสีดำเส้นสีขาวหรือโมเสกไปเนี่ย
อ่า ครับ
ถือว่าเป็นเหมือนกับว่า ทำให้พอหลับตาข้างหนึ่งพ้นไปได้
แต่ว่ามันก็จะมีพอมันมีเรื่องของการเซ็นเซอร์ชิพขึ้นมา มันก็จะมีคนที่พยายามที่จะเหมือนกับเลี่ยงบาลีพยายามที่จะเลี่ยงบาลีในเมื่อคุณเซ็นเซอร์ชิพตัวนี้มาปุ๊บแล้วอ่ะแต่ว่ามันแปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องเซ็นภาพที่มันเป็นดูเป็นลามกอนาจารแต่ว่าหนวดไม่ใช่
อืม
มันมี bug ของระบบอยู่
มันอาจจะไม่ใช่ bug มันอาจจะเป็น feature
<laughs>
ครับ
ครับ
เออ
ซึ่ง
แล้วก็ไอ้ gap เนี้ยครับในซึ่งข้ามมาจริงๆมันจริงๆนี่ก็คือข้ามมาปีหนึ่งที่หาข้อมูลมาเจอในปี1989ที่มีคนมาเขียนที่เป็นแนว Tentacle Porn เต็มๆ
ครับ
ชื่อเรื่องว่า
อืม
โยจูเคียวชิสึนะครับ
เดี๋ยวเปิดภาพผมพยายามที่จะเอา
คือ
เปิด
ภาพที่
ภาพมันจะได้ใช่ไหม
ผมพยายามจะเปิดภาพที่กูไม่จะไม่โดนจะไม่โดน แต่ว่าผมภาพขึ้นภาพของนั่นแล้วนะครับขึ้นภาพของอาจารย์ที่วาดมาละนี่ก็คือเป็น
อืม
ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งมีคุณูปการกับวงการศิลปะนะฮะนั่นก็คืออาจารย์โทชิโอมาเอดะนะครับ
จริงๆถ้าอ่านแบบญี่ปุ่นคงต้องเป็นมาเอดะโทชิโอะครับแล้วแ
อืม
โอเค
กเคลมว่าตัวเองเป็นเจ้าแห่ง
อืม
Tentacle ด้วยนะ อันนี้เป็นความติดเป็นโปรไฟล์ตลกๆของอาจารย์นิดนึงครับว่า
ครับ
นักอ่านในฝั่งโลกตะวันตกแกชื่นชมกับอาจารย์มากที่แกสามารถสรรหาวิธีใช้หนวดระดับที่มีบทสัมภาษณ์
อืม
มีนักข่าวผู้หญิงไปสัมภาษณ์แกเกี่ยวกับเรื่องการใช้หนวดซึ่งก็แบบแล้วแกก็เหวอๆก็ถึงขั้นที่แบบประเทศยูมองกันแบบนี้เหรอ
อืมอืม
ก็เลยกลายเป็นว่า
เป็น
อาจารย์ไป setting ให้เป็นเหมือน setting เหมือนอาจารย์เทสึกะโอซามุครับว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว
ครับ
แต่เรื่องไม่ได้ setting ออกมาแบบเป็นไซไฟและไม่แต่ setting มาตั้งใจว่าแบบว่าเรามาเพื่อการนั้นแหละซาร่า
ครับ
ครับก็เป็นการ์ตูนเรทเลยล่ะแล้วก็ไม่เซ็นเซอร์ระดับที่ว่าคุณไม่เจอ5ตัวอย่างเมื่อกี้เลยในภาพอะ
ครับ
ครับ
พูดง่ายคือไม่เซ็นเลยเป็นการพยายามที่จะ ใส่มาเต็มๆแล้วก็ตัวตะเกียบมันเป็นเวอร์ชันมังงะใช่ไหมผมจำได้ว่ามันมีเวอร์ชันอนิเมะด้วยเว้ยคุณ เวอร์ชันโอวาDemon Beast Invasion เหมือนกันประมาณนี้
โอ
ใช้ชื่อ้เดียวกันนะฮะเรียกได้ว่าเรามาเปิดประวัติศาสตร์ของ Tentacle เพราะว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ก็เรียกได้ว่ามันมีการก้าวผ่านยุคสมัยมาตั้งแต่ช่วงยุคของงานฮกุไซ200 กว่าปีที่แล้วมาจนถึงทุกวันนี้ Tentacle ก็กลายมาเป็นเรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับเป็นของปกติไปแล้วล่ะที่เรามักจะเจอกันในการนำเสนอภายในสื่อต่างๆประมาณนี้ครับ
อืมอืม
คำถามคือแล้วคิดว่าทำไมคนถึง ชื่นชอบสิ่งนี้อันนี้ต้องลองถามคุณอัพนิดนึงเพราะเห็นว่าไปได้ข้อมูลมา
จริงๆอันนี้ที่ไปได้ข้อมูลมาอันหนึ่งเป็นความเห็นของฝั่ง
อืม
แพทย์ด้านทางเพศเนี่ยแหละคือเขาคุยในเชิงว่าจริงๆแล้วไอ้ตัว
อ่า
Tentacle porn หรือว่า Tentacle erotica เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องแปลกไม่ได้เป็นเรื่องผิดแปลกขนาดนั้นถือว่าสำหรับแพทย์ท่านนั้นเขามองว่าเป็น
ครับ อืม
subgenre ของ BDSM อีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
อืมอืม
เพราะว่าไม่ว่าคุณจะดู
อืม
Tentacle porn แบบไหนสุดท้ายไม่ว่าหนวดมันจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่มันจะจบที่ว่ามันจะมีการรัดให้ร่างกายของฝ่ายหนึ่งเคลื่อนไหวไม่ได้แล้วค่อยมีการลุกคืบลุกล้ำหรืออาจจะแค่รัดแค่นั้นแหละแล้วก็เห็นฝ่ายตรงข้ามแบบเป็นไงล่ะทรมานละสิบลาบลาบลา
อืม
อืมอืมอืม
ซึ่งจริงๆมันก็ไปพ้องกับ bondage ในฝั่ง BDSM พอดี
ครับ
อืมอืม
เพียงแต่ว่ามันอาจจะหวือหวาขึ้นในเชิงที่ว่า bondage มันเป็นเชือกอะครับแล้วเชือกคือมัน control แรงได้อย่างค่อนข้างชัดเจนถ้าคุณเคยศึกษาเรื่องชิบาริ เขาจะเคลียร์มากว่ามันต้องมัดแล้วให้อยู่ในจุดที่มีแรงมัดแต่เชือกไม่ได้ออกมาทำร้ายขนาดร่างกายขนาดนั้น
อ่าฮะ
อืม
ในขณะที่ฝั่ง Tentacle porn มันจะไปว่า ถ้ามันเป็นสิ่งมีชีวิตอะคือมันไม่รัดคุณถึงตายนะตอนแรกหรอกแต่คุณ control อะไรไม่ได้จริงๆนะเพราะแรงก็คือ
อืม
ตรงข้ามก็ต้องพยายามบีบคุณให้คุณขยับไม่ได้คุณ
อืม
ก็พยายามดิ้น มันก็เหมือนเป็นการเสริมแฟนตาซีในแง่ bondage ออกมาได้เยอะ
อืม
อืม
เพียงแค่ว่า
พูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นเชือกที่มีชีวิตแล้วก็ขยับได้
ใน
ในเชิงหนึ่งนะ
ใช่เพียง
อืม
ในเชิงหนึ่งเหรอครับเพียงแต่ว่าในฝั่งของนอกประเทศญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้เห็นภาพนี้เท่าไหร่
ครับ
พอวัฒนธรรมญี่ปุ่นโดยเฉพาะช่วงการ์ตูนญี่ปุ่นบูมขึ้นมาเลยทำให้คนรู้จักมากขึ้นว่าแบบอ้าวมีสิ่งนี้บนโลกด้วยเหรอ
อืม
อะไรแบบนั้นนะครับผมอันนี้ในเชิงที่เป็นแบบเรื่องสุขเพศหน่อยเขามองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกขนาดนั้นเป็นแค่เฟสหนึ่ง
ครับ อืม
อืม
โอเค
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ดำเนินเวลาเป็น1ชั่วโมง8นาที ตอนนี้พยายามจะทำให้เพจอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะฮะไม่เกินไปกว่านี้อย่างไรก็ตามขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมกันไม่ว่าจะเป็นแบบสดหรือว่าแบบย้อนหลัง ถึงจะมารับชมกันแบบไลฟ์ยาวๆแบบนี้ก็ต้องขอบอกเหมือนกับที่พูดในทุกๆครั้ง นั่นก็คือ อาจจะยาวหน่อย แต่ถ้าเกิดทุกท่านชอบพวกเราก็ดีใจนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณ แล้วก็สวัสดีครับ